สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหม่ามี้จะพาทุกคนนะคะมากินชาบูนะคะ อยู่ที่สาขาพัฒนาการนะคะ พอเราเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะมีของกินมากมายลานตาแบบนี้นะคะ ให้เราตักแบบไม่อั้นนะคะ นี่เลยเยอะแยะมากเลยค่ะ กระเถิบมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบว่าของหวานนะคะนู่นนี่นั่น Everything Jingle Bell นะคะ จะบอกว่าน้ำกะทิที่นี่คืออร่อยมาก ปกติแล้วแม่จะเป็นคนไม่กินขนมหวานนะคะ แต่จัดเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดทุกรอบที่มานะคะ นี่เลย กระเถิบมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสปาเกตตี้นะคะคาโบนาร่าอะไรแบบนี้นะคะ ขนมจีนน้ำยาคือแบบน้ำยาที่นี่อร่อยมาก มาทุกรอบกินทุกรอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็กระเถิบมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโซนน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของเขามีแบบหลายแบบมากเลยนะคะ นี่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแบบโอ้ยมากมายเลยค่ะทุกคน นี่น้ำซุปน้ำดำนะคะ แล้วก็หม่าล่านะคะ แม่มาทีไรก็จะสั่งน้ำซุปอยู่2อย่างนี่คือแบบนอกใจไม่ได้เลยค่ะ อันนี้คือน้ำ refill นะคะ 30 บาท ก็มีหลายอย่าง Everything Jingle Bell เหมือนกันค่ะ นี่เลยมาถึงนะคะ แม่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ โยนทุกอย่างทุกสิ่งที่มีลงไปในหม้อค่ะ นี่เลยค่ะเทลงไปเลยค่ะ อดข้าวตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะทุกคนเพื่อที่จะมากินชาบูนะคะ จะบอกว่าร้านชาบูที่นี่นะคะบริการดีตั้งแต่เจ้านายเลยเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานยังกับมากินหัวละพันนะคะ ทั้งๆที่แค่ 199 บาท โอ้ยดีไปอีกค่ะ รู้สึกมีคุณค่าเหลือเกินค่ะ จะบอกว่าแม่มาฝากท้องที่นี่นะคะ ทุกอาทิตย์ คือ 199 บาท คือแบบโอ้ยถูกไปไหนแล้วของกินคือคุ้มมาก นี่แม่ก็คือชอบจัดแบบเนื้อนะคะ มาทีก็คือจัดแบบ 4-5 ถาดนะคะ นี่คลุกกับน้ำจิ้มใส่กระเทียมสับลงไปคือดีมากเวอร์มาก นี่กุ้ง โอ้ยไปกินแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย